KJ จะมาทำอะไรคะโอ้โหหัวแม่ไม่เข้าท่าเลย จะพา KJ มาวันนี้ KJ จะมาทำอะไรบอกสิลูก
ทำผม
ทำผมใหม่ไปดูกันว่า KJ ทำผมทรงอะไรนะคะ คุณผู้ชมตามไปดูแอดเงียบ ชื่อร้านนี้นะคะ RDC ไปผิด <laughs> เข้าร้านเล็บค่ะคุณผู้ชม เราสองคนเปิดประตูเข้าไปด้วยความมั่นใจกินยากินอะคริลิกหึงเลย เข้าร้านเล็บไปใหม่ ไปร้านใหม่อะนี่นะคะถึงแล้วไม่ผิดแล้วอ้าวเปิด ล็อกอีก เข้าถูกร้านปะเนี่ยนะคุณผู้ชม ผิดร้านตลอด
Hello.
ฮัลโหล
Hi, everybody. <laughs>
What is she doing? Wrong?
No, I just wanted to dye my hair.
Okay.
Yeah.
Okay.
Oh, yeah. Something like this or this. Like I want it to be like really light, but my hair so
Yes.
Yeah.
So that's a process to get there.
Yeah.
If we have lucky, we can get
Get like a two to a three
very, very close to it.
fade. Two to a three.
Okay?
Yeah.
A fade on the sides.
Do you have color here?
You excited
Yes.
to get new hair?
Yes.
Beautiful.
Thank you.
แม่ก็อยากทำเหมือนกัน เดี๋ยวธัญญาจะบอกว่าราคาเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมทาย
I have money.
มีเท่าไหร่อ่ะ
Five something after this paycheck. Time.
Uh-huh.
So I got bored of it. So I was like, why not? It's summer.
I know, girls are like that, huh? You guys get bored so easy.
Yeah. <laughs>
<laughs> So let me explain you what we're gonna do.
Okay.
The one you're showing me on the picture is very heavy.
Mhm.
So I want a little bit of change on you because that one is for like super light skin tone.
Yeah.
So we're gonna leave like these little pieces
Mhm.
on the side
Mhm.
so you have more blend of color.
Mhm.
Okay?
Yeah.
That one that you show me is super heavy. This one you will have more of the contrast of color, okay?
Mhm. Yeah.
คุณผู้ชมค่ะเรามานั่งเมาส์กันดีกว่าธัญญาก็อยู่ในร้านทำผมนี่นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่าบรรยากาศของร้านทำผมที่นี่เป็นแบบไหน ถามธัญญาว่าจะเอาแชมเปญไหมกับน้ำส้ม มันก็ต้องลองกันหน่อยสิคะ มาทำผมที่นี่นะ มีเสิร์ฟแชมเปญกับน้ำส้มด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงบ้างจำไปเสิร์ฟลูกค้าสักคิ้วธัญญาบ้างดีกว่า เสิร์ฟแชมเปญนะคะนี่คุณผู้ชมมาแล้วแชมเปญต้องลองหน่อยนะคะรู้สึกดี อร่อยมากคุณผู้ชม อร่อยมากเลยค่ะ You can sleep KJ take a nap.
Hi คุณผู้ชม KJ นั่งสับประงกค่ะ โถน่าสงสาร นั่งหลับไป1 ชั่วโมงใช่ไหม
อือหือ
แม่เห็นผมหนูแล้วเมื่อกี้ เป็นสีขาวแล้ว สวย
หนักหัว
อย่าไปจับอย่าไปจับ เดี๋ยวพังนั่งดีๆเอาหลังขึ้นมาลูก ระวังเลอะกางเกงนะเลอะกางเกงสีด่างเลยนะน่ะไหนดูรอบไหนดูรอบๆสิคะ
No more girlfriend? You have it?
ปึ๊บโอ้เคเจยาวถึงพื้น แล้วนี่แม่จะทำได้ไงเนี่ย ฮะ แม่บอกเลยพูดคำเดียวเลยว่าไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะทำผมแม่บ้าง
Miracles I do?
ยากนะเนี่ยไม่ได้ง่าย หิว เดี๋ยวเลิกแล้วไปกินข้าวกันเนาะ กินอะไรดี Japanese ให้มันสะใจไปเลยไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วให้มันจ่ายให้มันหนักไปเลย
ซูชิ
Well, Mr. Well, you
Say hello to Thai people. Hi. This is professional.
Hi, we're doing a balayage on her.
<laughs>
She's gonna get lightning right now. <laughs>
Yeah, can't wait to see.
หน้ามันมากเลย
ฮะ
หน้ามัน
มีการมาบอกหน้ามันเนี่ยก็ให้มันมันไปสิคะ ทั้งวันเลย เขาบอก3 ชั่วโมงผู้ชมต้องอยู่ตั้ง3 ชั่วโมงการทำผมที่นี่ธัญญาบอกแล้วว่าเป็นช่างทำผมนี่มันดีตรงเนี้ย ได้เงินเยอะ เดี๋ยวจะบอกว่าของ KJ ราคาเท่าไหร่นะคุณผู้ชม อ่ะ KJ
หนักหัว
หนักไหม
หนัก
หนัก
Of course, my darling, of course.
เออรึบ
No, domingo es pecado abrir.
เริ่ม แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
No entramos al reino de los cielos.
เปลี่ยนเป็นสี
<laughs> No te creas.
ขาวๆแล้ว ยากมากนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าง่ายนะเนี่ย
Ay, sí,
ยอมแพ้เลยปาไป2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ธัญญาถ่ายไว้ให้คนไทย ช่างคนไทยดูวิธีการทำของที่นี่นะ เหมือนกัน ไหม
¿Y tu amiga sí va a regresar o no va a regresar?
นะคะคุณผู้ชม balayage
Ah, poquito nomás. Ajá. Nomás las rayitas. O así cuando veo un mechón así muy grueso. Ajá.
ผู้ชมค่ะธัญญายังนั่งรอ KJ ด้วยความอุตสาหะและอดทนนะคะ เขาบอกว่าใช้เวลาทำประมาณทั้งหมด 3 ชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไป 2 ชั่วโมง 15 นาที พนักงานที่นี่ nice มาก แล้วก็ธัญญารู้สึกประทับใจอีกเช่นกันนะคะ เป็นผู้ชาย 2 คนแต่ ร้านอยู่ไม่ไกลจากร้านธัญญาหรอก คุณผู้ชมอาจจะถามว่าธัญญาอยู่ร้านทำผมทำไมไม่ทำที่ร้านตัวเอง ก็ไอ้ผมแบบนี้คุณผู้ชมค่ะมันไม่ได้ว่าช่างทุกคนจะทำเป็นนะ คือมันก็ต้องเลือกช่างใช่ไหมคะ แล้วร้านเนี่ยเขาถนัดกับการทำผมแบบนี้ ธัญญาก็เลยเลือกมาหาเขานะคะ ชื่อ Rudy and Louis นะคะสองคน แล้วก็ส่วนช่างที่ร้านธัญญาเนี่ยเขาก็จะออกแนวผู้ใหญ่นิดนึง เขาก็จะเหมาะกับการทำผมอีกแบบนึงแต่ผมมันนี่เป็นผมที่แบบวัยรุ่นหรือเด็กๆ ชอบทำกันสาวๆธัญญาก็เลยเลือกมาร้านนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนี่มีคนเดินเข้ามาแล้วมาหรือเปล่าไม่ใช่ ธัญญาชอบร้านนี้จังเลยอยากจะมาเป็นช่างสักคิ้วที่นี่นะเนี่ย ถ้าทางลูกค้าเขาจะเยอะดี แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเงียบๆธัญญาชอบการตกแต่งร้านเขาคุณผู้ชมดูแวบตรงนี้ไม่เห็นเดี๋ยวจะโชว์คุณผู้ชมดูธัญญาชอบเขาแต่งเขาเองด้วยนะคุณผู้ชมดูสิเห็นไหม นี่ แต่ไม่รู้ว่าจะทานอะไรหิวข้าวมากตั้งแต่เช้าธัญญายังไม่ได้ทานอะไรเลยเพราะว่าตื่นเช้ามาธัญญาก็ไปทำงาน แล้วก็เลิกงานเสร็จปุ๊บก็ รีบกลับมารับ KJ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูผม KJ กันเมาส์ดีกว่า
เสร็จก่อน
โอ้ก็เป็นขาวๆแล้วเขาก็จะทำสี เหลืองนิดหน่อย แต่ก็โอเคก็สวย นี่ถ้าแม่ทำนี่เป็นสีส้มเลย เดี๋ยวเขาใส่สีเข้าไป อ๋อเขาใส่นั่นลูกเขาใส่เขาเรียกอะไรนะ อะไรวะอะไรก็ไม่รู้ ไม่สนใจอ่ะ โอ้โหเขอะใช่ ไหนมองคุณผู้ชมร้องเพลงดีกว่า
No.
อ่ะร้องเพลงไป
Mm-mm.
KJ บอกหมดแรง นั่งหลับไปหนึ่งชุดเนาะ อยู่ไหมคะ Are you hungry? พูดภาษาอังกฤษไปเลยแล้วรอด What you wanna eat?
Mm.
Hmm?
Mm.
Don't know. Thai? ข้าวเหนียว sticky rice. No, Thai. Amazing Thai. ซูชิ
Sushi.
ให้มันหมดตูดกันไปเลยข้างเอาดูแล้วรู้รอด
Sushi. Sushi.
นวดด้วยนะคะ คุณผู้ชม ห้องนี้ก็เป็นห้องนวด เออ มีทุกอย่างครบวงจรร้านนี้ มีผ้าคีริ้วอยู่หนึ่งอันนี้กำลังจะชมว่ามาแต่งร้านสวย เขาเข้าใจแต่งนะคุณผู้ชม
Yeah. I grew it out to like right now, so it's so long.
ทำไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชม Oh, I take for you. Oh my god.
Beautiful KJ. Thank you so much.
No problem.
I love it.
Oh,
Thank you.
Yeah, no problem.
yeah.
Next time we can go lighter, lighter and lighter.
Yeah.
Mm-hmm.
And when she have to come back again?
Maybe in another 2 months, just for a toner. And then when it's all the way here, then we.
ชอบไหมคะ KJ
ชอบ
ไหนสัมภาษณ์สิ ชอบไหม
ชอบ
ไหนลุกขึ้นยืน สวยมากเลยลูกโอ้ยอย่าไป mess up เลยได้ทีเอาแบบที่เขาทำให้ โอ้โห เป็นสาวแล้วโดนดู แดด
You like it?
Yeah, I love it.
โอ้ she love it.
Nice.
Yeah.
It makes me look so tan.
Mm.
Yeah. โอเค ที่สุดก็เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม
Yeah.
ไหนดูคนร่าเริงก่อนเร็ว ดีใจไหม วิ่งมาเลย มาโชว์ผมหน่อยโอ้โหอายุดหมุนนี่กลางคืนเลยนะคะโหตอนนี้เหมือนฝรั่งเลยฮะ เก็บมาแล้วเนี่ย
อ้าว
ไงคะความรู้โอ้โห เคเจ
สวยนานมาก
นานมากกี่ชั่วโมงลูกกี่ชั่วโมงลูก 5 ชั่วโมงค่ะ
5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงค่ะ
How long?
5 hours.
5 hours. 5 hours, but you look change, look like Kardashian. No, not Kardashian. You look like mix. เป็นสาว
ชอบ
สวยมากเลย แม่ก็อยากทำเหมือนกัน แต่ตาแม่บ้างน้ำก่อนคอแห้ง
เอาลืมน้ำ Staring at the blank page before you, open up the dirty window, let the sun illuminate the words that you cannot find.
รถไปไหนหมดเนี่ย
Reaching for something in the distance, so close we can almost see it.
มีความสุขทำ ผมใหม่ เงินเดือนได้มาจาก แพนด้าไม่เหลือละ เกลี้ยง
Release your inhibitions.
อ๋อ บอกคุณผู้ชมสิว่าทำมาเท่าไหร่ผมตอบ
Feel the rain on your skin.
ปั๊ม
Four
not four 340
340.
แต่แม่ว่าที่เมืองไทยก็ทำพอๆกันแหละ เนาะแพงมากนะคะ แต่ว่าเขาทำนานจริงๆ ถ้าจ่ายค่าแรงเป็นชั่วโมงก็โอเค นี่หรือเอาสีเขียวแบบคนนี้ดิ สีเขียว ผมเขียว ตอนนี้2 ทุ่มท้องฟ้าก็ลำไรลำไรนะคะคุณผู้ชม นี่อย่าเพิ่ง snap chat อะไรคุยกับผู้ชมหน่อยนานดู เอาเข้าไป สวยจริงๆผมอะถ้าแม่ทำให้เป็นไงตอบ ที่แม่บอกว่า แม่จะทำให้แล้ววันนั้นถ้าดื้อทำหนูก็จะไม่ได้ผมแบบนี้ เพราะว่าแม่จับอยู่แล้วแม่ปล่อยมือทันที แม่บอกโอเค bye bye เคเจบอกคุณผู้ชมซีว่าขั้นตอนการทำเป็นไงบ้างลูก ภาษาอังกฤษก็ได้เดี๋ยวแม่ไปแปลเอา
The process?
Can you tell people about the process? เริ่มอะไรบ้าง
First I had to bleach it, and so like bleaching it, it took forever. They had to put like tin foil in my hair, and so they put like a whole bunch of tin foil in my hair after they bleached it. And then you have to wait for the bleach to work, and that's like an hour or like an hour and a half or something. And then after that, you go to the other room to wash off your hair. And And you have to wait again. And they come in with like the dye, and that's like the part that they use for right here.
อ๋อ
And it's like, it's not like bleach, but it's like blonde, like brownish. And so they use that for right here. And then I had to wait, and they came in and they washed it off and then put like some kind of like moisturizer in it.
And they put like some kind of moisturizer in it. And then I had to wait, and then I had to wait again, and then I had to wait again. And then
And they washed it off, and then they blow dried it, and then they curled it.
Oh, finally, beautiful, good job. They did a good job. It's gorgeous. นายเธอด้านหลังหน่อย เธอด้านหลังหมุนข้าวยังไม่กินช้ากว่านี้หน่อย Slowly, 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 yeah. More, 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 turn more. KJ โอเค ตอนนี้ก็มานั่งทานข้าวกัน time for dinner. Don't eat. ไม่ได้กินข้าวเลยคุณผู้ชมทั้งวัน จัดเลยอ่ะ ค่อยๆค่อยๆลูก งับ KJ กินเก่งมากขอบอกคุณผู้ชม ร้อน หิวจังเลยค่ะ มองด้วยลูก
To waste my time. If you want it, you can have it. If you need it, we can make it. If you want it, you can have it. But stay woke. But stay woke. It's creeping. They gon' find you.
มองกล้องหน่อยค่ะ
Gon' catch you sleeping. Oh, but stay woke. It's creeping. Now won't you close your eyes?
อ้าว ป้อม
I need a gangster to love me better than all the others do.
เอ้ย เบา
To always forgive me, ride or die with me.
จะได้ยินเสียงหนู
That's just what gangsters do. I'm fucked up,
อ้าวก็จะเร็ว
I'm black and blue. Of the abuse, I got secrets that nobody Nobody, nobody knows what I can get. I want someone with secrets that nobody, nobody knows.
เร็วจัง ผมใหม่ลมดีค่ะ จริง <laughs> ปาไป6 ชั่วโมง 3 โมงถึง
หกเกือบหก Last week took an L, but tonight I bounce back.
5 ชั่วโมง เฮ้ เฮ้
Wake up in the morning.
เฮ้ไม่เป็นเลย โอเค จากลาคุณผู้ชมดีกว่าลูก bye bye ดีไหมคะ
Bye.
สวัสดีด้วย bye งั้นไม่เอา สวัสดีค่ะ คุณเอาหน้ายืนขึ้นมากัน
สวัสดีค่ะนี่ดีกว่าเอาหายออกไปเออสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night.